นี่แหละเป็นเซตแรกที่ฉันได้พัก ต่อวิทย์อยากเล่นค่ะ
ไหน
ต่อไป Gen Z เขาจะเป็น Gen Z กันหมด ต่อไปต้องเป็น Gen Z
อยากถ่ายด้วยไหม มา
ไปเลยพี่ต่อ เขารอบหนึ่งคน
อ่ะก็หนูไหนบอกว่าสวยกว่าหนูไง
เขารอบแบบโยชิ
ขอถ่าย เป็นใคร น้อง Android นะคะอันเนี้ย
ขอให้น้องได้พักเถอะค่ะเพิ่งจะได้พักวันนี้ อุ้ยพี่เล็กบีบมาเลย
น้อง Android ไม่ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องบีบพี่บีนะ
Android Tiffany นะคะ Android ที่เป็นตัวเขียวๆไหม
แต่งให้หนู
รอเลย
อะไรอะอะไรอะ
ไหนก็ทำไมเร็วเดี๋ยวจะทำแบบเกมรูปเกมเอง
อะไรหมดเลย
อีนั่นมันลงไปแล้วมันไม่เล่นเกมหรอก
ไม่ได้ลงเฮ้ยอยากดูอ่ะพี่สาว
แรงอะไรเนี่ย
โอ้ยเฟรม มันไม่อ่านตัวแกว่ะ
วันนั้นหนูไปก็ปิด โอ้ยตอบอีกครับถ้าเล่นคนเดียวแต่ เออเออใช่ เออแต่ว่าปอบแปะเขานี่เลยนะเขาได้เปิดเสื้อตัวแรกของโลกเลยนะ ยอมเหรอ ไม่มีใครอยากได้เสื้อตัวนั้นเลยค่ะนอกจากไออุ่นคนเดียว ตัวใหม่ล่าสุด เออ ยังไม่มีใครได้เลยนอกจากไออุ่นคนเดียว ยันนั้นยังไม่ได้เลย
สีดำปะ
ใช่ คนเออ นะเออเลิศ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  เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอยากกินหมูยอปะ ก็เทคเดียวผ่านแล้วพี่อุ้มอยู่ไหนดูสิ
แกสรรหาคบเพื่อนน้อยเนาะ
อุ้ยข้างในมันก็เล็กลงเหมือนกัน
แล้วไม่เปลี่ยนเลนทันทีอะรออะไร รออะไรเลนนี้มาสามสิบวิ
อยู่ครบไปแล้วเหรอ ไปแค่เนี้ย
โอ้ยโคเค
ไปเถอะ ไปเถอะแบนแบน พี่โอมาอีโคจากกลุ่มเลยแบนแบน
โอเคโอเค
พี่โอเอามันออกจากกลุ่ม เอามันออกจากกลุ่มเอามันออกจากกลุ่ม
ต้องเหมือนเหลือแต่อีอุ้มคนเดียว
ไม่จังเสร็จแล้วแต่ตอนนี้ด้วย
ได้
อยากหายใจออกปะ อยากหายใจออกปะยาย
ห้าหกห้าหก โอ้ย ไอหยก ไม่รู้ ก็ไปว่า หกเท่าหกเท่า
นิวสับเปิดเฟิร์สบัตร
โอ้ยกูเล่นยังไงกูต้องมานั่งนับก่อนเนี่ย ฮะ จริงเหรอ นับด้วยเหรอ
เอาไหมจะเอาไหม โอ้ย พี่ไม่ไหว เรารู้แล้วส่ง
เล่นแบบ
ว้าย
เสียงเกียร์สุด เงินในบัญชีจะเหลือแค่ร้อยยี่สิบ แม้เงินในบัญชีจะเหลือแค่ร้อยยี่สิบ
เมื่อไหร่จะเลี้ยงหมูกระทะ
มาหาพี่นี่คือเงินน้อยเลย แต่ไปหาเพื่อนคือเงินเยอะไปโน่นไปนี่ได้
เอองงมากคืออะไร
โอ้
อะไรเอ่ย
โอ้ โอ้
เพลงพี่น้อง
ตกเคสแล้ว เคสอกหักเขาก็ตกไปแล้ว เอ้า
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก ไม่เอาไม่ตกไม่ตก
move on แล้ว เป็นวงกลม
มูมาได้
เทเลอร์ มาดูแลต่อวิทย์เลย
มูฟได้มูฟได้
ยายเธอแก่แล้วเธอฟังฉันเธอก็เป็นจังซี่เธอแก่แล้วเธอต้องยอมรับ
เออ
อยากเธอไม่แก่
เนี่ยนี่อกหักมายี่สิบแปดปียังไม่เห็นเป็นไรเหรอ
อะไรนะ
อกหักมาตั้งยี่สิบแปดปีแล้วนะ
ยี่สิบแปด
แปดอะไรพี่นี่เพิ่งยี่สิบห้าพี่เป็นจเพศ อุ้ยเป็นเจ้าเพศสองปีซ้อน
ยี่ห้าปีหน้าเป็นประเภทปี
แต่ปีนี้ยี่สิบสี่ต่อวีละปีหน้าสามสิบ
ทำไมครับ
กดสคริปต์เหรอ กดสคริปต์เป็นเจ้าเพศ
เลยอะไรอะ
แล้ว
เริ่มเรียนปีนี้
จะย้ายภูมิลำเนาแล้วยาย
ใช่เหมือนกันยาภูมิลำเนา
ย้ายตามสามี ถูก
แต่ว่าเรา
แต่สามียัง
อะไรนะ
ก็เป็นคน
ไม่เกิด
เออตอนนี้กำลังจะไปขี่กระบี่
ตอนนี้กำลังเข้าคอร์สเรียนภาษาจีนด้วยการดู
กำลังจะไปเดินกำแพงเมืองจีน
สี่ห้าเราโกง แล้วพี่พีห้ามเอาลงต่อกันนะอย่า เออเอาลงขึ้นค่ะ ห้ามเอาลงต่อ
โอ้โหแรงมาก นี่บีบกล้ามให้พี่บีมแบบ เนี่ยไง ไม่
อะไรอะไรอุ้มที่เราบีบไปบีบมาพี่พีกูแขนเป็นโยโย่
บีบบีบให้กล้ามใหญ่ บีบให้พี่บีมกล้ามใหญ่
แล้วก่อน วัดก่อน
ไม่ใหญ่มากพี่บีม
โอ๊ย พี่เบิร์ด
ยังไงได้เอามาเนี่ย เอามาจากก๊อฟไม่ได้ทำไมอยู่ไหนไม่รู้ ไม่อยู่กระเป๋าเรื่องมา
ไม่แรกแรกเขาจะเขียนอะไรด้วย อยากให้เขียนค่าอะไรนี่แหละ ค่าติดต่อ
ฮะ นี่ฉันเก็บไว้
ซื้อมา
โอ้ย จะเก็บอีหยัง
เรื่องไกลกันยังไง
ตัวอะไร
แต่ก็เนี่ยแกโยเกิร์ตภูเขา บอกมันใหญ่
ไม่ไปมาก่อนไม่ไปมาก่อน
เจ้าไปทำงานนะ
ไม่ไกลหรอก
สองโล
อย่าบอกใกล้ที่ทำงานฉันต้องเดินเอานะที่สุขภาพที่ดี
นะถ้าเดินก็ต้องออกแต่แปดโมงถึงออฟฟิศพอดีสิบโมง
ฉันเคยเดินจากร้านเฟรชถึงหอก็เดินมาแล้วปะ ก็ประมาณ
อันนั้นมันมีคนคุยอันนี้ไม่มีคนคุย
แต่ว่าผู้ชายฉันก็หาคนคุย
ก็เลย นี่นี่นี่คุยผู้ชาย แล้วเราจะมีไม่ใช่
เออ
ฉันอยากให้มารับ
ไม่ได้เรือเขาลบแล้วเป็นบานาน่าโบ๊ท เลิศตาเลิศ เออ เลิกดีแล้วเลิกดีแล้ว สรุปว่ากูไป อยากเลิกเลิก
คุยกัน
ดูนะ
ไม่เข้าไทยหรอก
เซิร์ฟเซิร์ฟมีบ้านโนวาปะเซิร์ฟไม่ไม่รู้อ่ะ แล้วทำไมหนูไม่ได้ไปเลยอ่ะ เพราะว่าเน็ตไม่มีเยอะ เยอะตีไม่เยอะเยอะเยอะตีเยอะ เลิศแหลกเลิศ เนี่ยไง สวยปะ
คือ มันไม่มี บินไปญี่ปุ่น
พี่บินแล้วที่เดียวกันปะ แบบเดียวกันปะ แบบเดียวกันเนาะ
ไปเดียวกัน
โอ้พี่พี่ปวดฉี่ สวยอ่ะ เออเชีย ข้างไหนข้างไหน สวยอ่ะว่า
ญี่ปุ่น ลุงยีนไปเที่ยว ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นยาว
ราคาน้ำหอมผู้ชายอยู่ที่พันห้า
ตอนที่เกมมันไม่รู้ ไม่รู้ได้ไหม
ใช่ แต่ว่าได้เซ็ตมันมี gift set เยอะอยู่
ซัพพอร์ตที่ซัพพอร์ตผู้ชาย
support วันที่สิบแปด
โอ้ยมันแบบรถแท็กซี่ไป
แล้วคุณบินจะเที่ยวจะเที่ยว
อืม
โอเค
เลยเหรอมันมีรับเที่ยวอยู่นะพี่สาวผม
มันไม่เข้าไทยก็ไม่คุ้ม
ถ้าสมมติว่าสมมติว่าในกรณีแบบเนี้ยมันไม่เข้าไทยแล้วมันเราถ้าสมมติว่า เราเอาเข้ามาเราจะโดนภาษี ต้องเสีย ก็คือเป็นภาษีนำเข้า แต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อแล้วเราใส่วันนั้นอะ แล้วเราเดินเข้าเกตด้วยอะ ไม่เสียใช่ไหม
ฉันเพิ่งถามหาเมื่อไม่กี่วัน
ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อย
ก็
ถูกเข้าไทยไม่เข้ามีเจไม่ได้
ฉันบอกว่าสีชมพู
ผู้ออนตอง
สาวหวานอย่างเรา
แล้วเธอบอกว่าแฟนแปดคนใส่หลายแล้ว
เอาถูกเพราะเรามันยืนพื้นที่ความสวยอยู่แล้ว
อ๋อช่วงนี้ไอ้นี่ไงใกล้ April Fool Day แล้วใช่ไหมล่ะวันที่หนึ่ง
เนี่ยสีชมพูเข้ากับเธอแล้ว ชมพูกับน้อง สีชมพูกับน้องบิวตี้ บิวตี้แล้วคู่กับสีชมพู
นี่
ไม่เอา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 
อันนี้
มันมันแป้งน้อยเกิน
ปัก
ไปยายฉันกลับก่อนนะฉันต้องไปจองคิว
ยายไปจริงเหรอ
ไม่ไป พี่กิม โอ้ยพี่กิมเดี๋ยวละพกเชียว
ย้ายเธอเสื้อสตอรี่นางบอก
เกินไป
หาให้เลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยาย เจนจะเริ่มสามารถกินได้ทุกวันนะ
เอาไหมมาเดียวค่ะน้อง
กินเดือนละหกสิบครั้งฉันทำได้อยู่แต่ฉันไม่ไป
น้องเตอร์มาเดียวค่ะน้อง
ยายเมื่อวานฉันก็เกือบสองทุ่มแล้วฉันกลับเนี่ย
อืม สวัสดีค่ะพี่แม่
มันมันได้อีกสองทุ่มสอง เฮ้แทงบอลอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไปกอดด่าฉัน ก็เล่นไม่ดีด่า
ใครนำอ่ะ
พี่โอมฝั่งไหนนำอ่ะ อีไนท์ออกของหน่อย
ได้คือเปิด
โอ้โห
นี่ทำได้นะ
อะไรอะไรอย่างเงี้ย ไป ไป ออฟฟิศซินโดรม โอ้
กับคนหนึ่งคนทำอาชีพหนึ่งอาชีพ ยี่สิบสาม ปีนะครับทุกคนผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคำว่า passion หรือแค่เรื่องของการชอบไม่ชอบแล้วใช่ไหมครับอะไรคือจุดที่ทำให้พี่ประทับใจอยู่กับธุรกิจนี้มาถึง
ครับ
ยี่สิบสาม ปีครับ
ครับคือผมอย่างนี้แล้วกันนะครับผมว่าจริงๆเนี่ยชีวิตเนี่ยมัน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  multi dimension
multi dimension
ใช่ครับมันมีมันมีหลายมิตินะครับคือเราเราไม่รู้จริงเราจะมีเงินมากมายไปทำไมถ้าเราไม่มีเวลาถูกไหมครับเช่นเดียวกันเราจะมีเวลามากมายไปทำไมถ้าไม่มีเงิน
อืม
ถูกไหมครับแล้วเราก็อยากไม่ได้อยากมีแค่เงินและเวลาเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเราก็อยากมีอย่างเงี้ยไปตลอดไม่ว่าจะเกิดภาวะอะไรก็ตามจะมีเชื้อโรคกี่ตัวจะมีวิกฤตเศรษฐกิจกี่ครั้งเราก็อยากจะผ่านมันไปได้แบบ smooth smooth ใช่ไหมและที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยผมว่าเนี่ย ถ้าเรามีทุกอย่างมีเงินมีเวลามีความมั่นคงแต่เราเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม
เราก็คง happy แล้วครับ
อืม
นี่คือคำว่า multi dimension ถูกไหมครับเหมือนที่เขาบอกครับว่าเรามีเงินซื้อ บ้านหลังใหญ่ได้นะครับแต่เราซื้อความอบอุ่นไม่ได้ใช่ไหมครับเรามีเงินซื้อนาฬิกาแพงๆได้แต่เราซื้อเมื่อวานนี้ไม่ได้ถูกไหมครับเรามีเงินซื้อเตียงนอนดีๆแต่เราซื้อการหลับอย่างอย่างสงบไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นชีวิตมันต้องพิจารณาหลายด้านสิ่งที่ที่ประทับใจในธุรกิจแอมเวย์ตรงไปตรงมาเลยก็คือการที่เวลาเราประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้แล้วมันมันได้ครบทุกมิติ
อืม
เราอยู่ในธุรกิจสุขภาพแน่นอนครับยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องตัวผลิตภัณฑ์หรือ product เลยนะครับแค่ความรู้ที่เราได้รับในแต่ละวันในแต่ละฟังก์ชันที่เราเข้าที่เราใช้เนี่ยผมว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยรู้วิธีการดูแลสุขภาพมากๆแล้วนะครับแล้วก็ยังเรื่องของเอ่อเราสามารถช่วยเหลือผู้คนอย่างสมมติว่าถ้าตัวพี่ทำธุรกิจที่บ้านนะครับเสื้อผ้าแน่นอนก็ถ้าพี่ success
อืม น่าจะไม่สามารถไปช่วยอะไรใครได้
ใช่คงไม่เกี่ยวกับ
อืม
แต่ธุรกิจนี้มันคือธุรกิจที่เราสามารถแบ่งปันโอกาสนะครับเราเราอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเฮ้ยแล้วแล้วเราซึ่งอาจจะอยู่ในภาวะที่ลำบากในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยแล้วเราจะรับโอกาสนี้ได้หรอผมผมยกตัวอย่างตัวผมกันแล้วกันนะครับผมทำธุรกิจนี้ตอนอยู่ปีสองนะครับก็แน่นอนเรียนเงินก็ไม่ได้มีใช่ไหมครับก็ได้เงินจากที่บ้านเดือนหนึ่งสี่พันบาท
โอ้ต้องยี่สิบสามปีที่แล้วนะครับทุกคนอย่าลืมนะสี่พันยี่สิบสามปีที่แล้วนะบางคนตกใจนะครับพี่ว่าเห็นว่าตอนนี้ปีสามอันนั้นปีสองไม่ใช่ครับ
ก็คือได้เงินที่บ้าน สี่พัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับถ้ามันเป็นธุรกิจที่ต้องลงทุนสูงขนาดนั้นเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินทุนมากมายผมคงสำเร็จไม่ได้นะครับแล้วผมก็ไม่ได้เริ่มต้นจากการที่ผมจะสามารถทำอะไรได้มากมาย
ครับ
พอผลิตภัณฑ์ตัวแรกแรกๆผมใช้ก็แชมพูเจลอาบน้ำเพราะมันก็ไม่ได้มีเงินทุนที่จะทำธุรกิจที่จะทำอะไรได้เนี่ยครับคือโอกาสที่ผมว่ามันมันมันดีเพราะว่าเราสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วยไม่ใช่แค่เอาตัวเรารอดเท่านั้นเอง
อืม ในขณะที่เราสามารถสร้างรายได้ของเราได้เราก็แบ่งปันโอกาสแบบนี้ให้คนอื่นได้นะครับแล้วก็มิติความสำเร็จของเขาแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้พี่ประทับใจที่อยู่มา ยี่สิบสาม ปีอ่ะนะครับพี่บุ๊คครับก่อนที่เราจะไปห้าคำถามยอดฮิตนะครับในช่วงโควิด
ครับ
สิบเก้า นี้ที่ผมจะมาคุยกับพี่นะครับเอ่อต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะฮะเรามีแจกของรางวัลนะครับอย่าลืมนะครับ power bank นี่นะฮะนี่นะฮะนะครับสำหรับใครที่ snap หน้าจอทันนะครับเราจะแจกเลยนะครับและอย่าลืมนะฮะใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็มีของแจกคนเลยนะก่อนที่เราจะเข้าถึงตอนนั้นนะครับเนื่องจากนี่ข้างหลังเราเป็นเวทีมวยครับพี่เราก็จะทำบรรยากาศให้มันดูเหมือนว่าเออที่เด็ดใช่ครับกับห้าคำถามยอดฮิตโควิด สิบเก้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหนะฮะเพิ่มประมาณนะครับพี่คำถามที่หนึ่งครับพี่บุ๊คห้าคำถามยอดฮิตโควิด สิบเก้า ลามไปถึงปัญหาปากท้องและอนาคตคำถามที่หนึ่งจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าโควิด สิบเก้า คือบทพิสูจน์ความมั่นคงทางการเงินของเรา
ผมว่าเอ่อเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับเพราะว่าปัญหาของของของตอนนี้คือเราไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโควิดยี่สิบมันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ที่ทุกคนเนี่ยตอนนี้ต้อง concern แล้วล่ะต้องมองหาอะไรบางอย่างที่ที่ถ้ามันเกิดอีกครั้งหนึ่งหรือว่าถ้ามันมันเอ่อมันไม่จบง่ายๆเพราะไม่มีใครรู้ระยะเวลาของวัคซีนครับที่หนึ่งแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าทุกคนจะกล้ากลับไปใช้ชีวิตแบบปกติเมื่อไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่ามันมันมันคือสิ่งที่เราต้องคิดละทีนี้ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้ครับคือผมทำนายไม่ได้หรอกครับมันจะมีอีกไหม
ครับ อืม
มันก็ไม่มีใครทำนายได้หรอกว่ามันจะมันจะมันจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่หรือว่ามันจะมีอีกไหมหรือมันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วรอบสองจะมาไหมถูกไหมครับ
ใช่แต่สิ่งที่ผมบอกได้คือเราสามารถเตรียมเตรียมความพร้อมได้ไงครับคืออย่างยกตัวอย่างเช่นวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันก็วนกันมาทุกสิบสองปี
ทำไมอ่ะ
ถึงก็มาตั้งแต่ต้มยำกุ้ง crisis นะก็มารอบหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวรอบต่อมาก็ subprime ใช่ไหมครับรอบนี้ก็โควิดซึ่งมันจะตามโควิด